สวัสดีนักเรียนชั้นป ห้า ทุกคนนะ สำหรับใครที่ดูอยู่พอเปิดเข้ามาปุ๊บอ้าวกรอไปอันสุดท้ายเลยไม่ได้นะหยุดเลย หนูจะต้องเรียนให้เข้าใจเพราะว่าครูเห็นหลายคนส่งงานมาและทำ ทำตามที่ครูสอนก็จะทำได้ถูกต้องไม่ผิดนะคะถึงผิดก็ผิดพลาดได้น้อยแต่บางคน ไม่ดูเลยบางคนเผื่อไปดูในหนังสือแล้วก็ทำส่งมาปรากฏว่าผิดพลาดเยอะมาก ดังนั้นครูเลยบอกว่าการเรียนมันควบคู่กับการสอนการทำงานก็เช่นเดียวกันเรามาถึง เราจะไปทำอะไรเลยถ้าไม่ได้รับการสอนหรือไม่ได้รับการไขว่ คว้าหรือว่า ใฝ่หาความรู้ศึกษาด้วยตัวเองอะไรแบบนี้ มันก็ จะมีความผิดพลาดเยอะนะคะแล้วของครูส่งของครูส่งงานมา ถ้าส่งงานมาปุ๊บ ได้เท่าไหร่ครูตัดเป็นคะแนนเลยไม่มีการเพิ่มคะแนนให้ทีหลังนะคะดังนั้นหนูจะต้องรอบคอบในการทำงานแล้วก็ในการเรียนด้วยวันนี้ครูจะมาสอนเรื่องการคูณเศษส่วนเหมือนเดิมแต่เศษส่วนวันนี้จะเป็นเศษส่วน อีกรูปแบบหนึ่งที่เขาเรียกว่า จำนวนคละ จำนวนคละค่ะ นักเรียนเคยรู้แล้วจำนวนคละเป็นอะไรจำนวนคละเป็นยังไงวันนี้ครูมาสอนแต่ ครูขอทบทวนนิดหน่อยนะ จำนวนคละคืออะไรจำนวนคละหรือว่า mixed number เป็นการนำเสนอเศษส่วนอีกรูปแบบหนึ่ง โดยนำจำนวนเต็มประกอบเข้ากับเศษส่วนแท้และมีปริมาณเท่ากับ สองจำนวนนั้นมาบวกกันเช่น เช่นบางคนเอาตัวเลขมาหนูไม่เข้าใจนะคะไม่ต้องกลัว ฟ้า ครูไม่ได้เรียกฟ้านะลูกครูกำลังสมมติเหตุการณ์ให้ดูฟ้ามีเค้กดังลูก เค้กสามก้อนนี้เท่ากันนะคะ ดูเค้กของฟ้านะ นี้หนึ่งก้อนนี้หนึ่งก้อนแล้วอันนี้ล่ะกี่ก้อน อ่า อันนี้หนึ่งนี่หนึ่งรวมเป็นสองก้อนแล้วอันนี้ล่ะกี่ก้อน ในเนี้ยแบ่งออกเป็นสี่ส่วนถูกไหมเค้กแบ่งออกเป็นสี่ส่วนส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองแล้วก็ส่วนที่สาม หายไปหนึ่งส่วน ดังนั้น จากสี่นี่ส่วนที่สี่นะจากสี่ส่วน เหลือสามส่วนก็ได้เป็น เศษสามส่วนสี่ก้อนนั่นเอง อันนี้มีสองก้อน อันนี้มีเศษสามส่วนสี่ก้อน เราจึงจะได้จำนวนคละเป็น ฟ้ามีเค้กเอาสองไปบวกกับเศษสามส่วนสี่ได้เป็นสองอ่านว่าสองเศษสามส่วนสี่ก้อนนะคะสองคือจำนวนเต็มเห็นไหมจำนวนเต็ม ประกอบเข้ากับเศษส่วนแท้เศษส่วนแท้ก็คือเศษสามส่วนสี่เศษส่วนแท้ก็คือข้างบนน้อยกว่าข้างล่างนะโอเค ตัวเศษนั่นกับตัวส่วนนั่นเอง มาดูอันนี้ อันนี้แหละสองเศษสามส่วนสี่เขาเลยเรียกว่าจำนวนคละนั่นเองมาจากจำนวนเต็มรวมกับเศษส่วนแท้นะคะอ่ะแล้วเราจะมาคูณจำนวนคละได้ยังไงเราจะมาคูณจำนวนคละได้ยังไงไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวว่าเออทำไม่เป็นถ้าหนูได้เรียนถ้าหนูเรียนและหนูทำความเข้าใจมาและพยายามที่จะศึกษานะหนูก็จะได้ความรู้มาและทำเป็นแน่นอนเชื่อครูไม่ได้ยากสำคัญอย่าลืมท่องสูตรคูณด้วยนะคะท่องสูตรคูณด้วยมาดูอันนี้จำนวนคละก่อนที่เราจะนำไปคูณเราต้องเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อนเมื่อกี้เราได้เศษส่วนแท้แล้วเนาะเราได้คำว่าจำนวนคละแล้วเศษส่วนแท้แล้วและอันนี้เราได้คำว่าเศษเกินมาดูกันว่ามันแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวครูขอยกอันนี้ให้ดูอ่ะถ้าเป็นเศษส่วนแท้อ่ะเศษส่วนแท้เช่นเศษสามส่วนสี่เศษสิบเอ็ดส่วนสิบแปดอ่ะเป็นต้นตัวเศษนะคะตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนนะคะนี่คือเศษส่วนแท้เนาะต่อไปจำนวนคละจำนวนคละเอาจำนวนเต็มเช่นสองเศษสามส่วนสี่เหมือนที่ฟ้ามีเค้กเมื่อกี้หรือว่าห้าเศษหกส่วนแปดครูถามหน่อยแบบเนี้ยมันสิ้นสุดได้ยังครูเจอมาเยอะมากเลยคนที่ตอบห้าเศษหกส่วนแปดหรือเลขลักษณะเนี้ยมันยังทำต่อได้โดยการเอาแม่อะไรมาหารทั้งหกและแปดเอาแม่อะไรคะแม่สองนั่นเองสองอะไรได้หกสองสามหกเอาแม่สองไปหารนะนี่ครูหารแบบตัดทอนให้เลยและสองอะไรได้แปดสองสี่แปดดังนั้นได้เป็นห้าเศษสามส่วนสี่นี่ถึงจะเป็นจำนวนคละที่สมบูรณ์คือตัดทอนลงมาได้ต่ำที่สุดแล้วนะคะต่อไปเศษเกินนี่เศษเกินเศษเกินนี่คืออะไรดูเศษเกินนะเศษเกินเช่น เก้าส่วนหก นี่คือเศษเกินเป็นไง ตัวเศษมากกว่าตัวส่วนข้างบนมากข้างล่างน้อยนั่นเองนะคะมันจะมาจากการทำจำนวนคละเนี่ยมา เดี๋ยวครูจะมาสาธิตให้ดูนะคะเข้าใจ เศษส่วนแท้จำนวนคละแล้วก็เศษเกินแล้วเนาะอันนี้ครูย้ำให้ดูอีกรอบนะคะ มาดูการทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกิน เห็นไหม วิธีทำครูยังขีดสองเส้นเลยดังนั้นนักเรียนเวลาทำงานมาหนูก็ต้องขีดสองเส้นด้วยนะคะ ขีดสองเส้นขีดหนึ่งเส้นพวกนี้สำคัญไม่ใช่ว่าไม่ขีดแล้วเราจะตายหรือเรียนคณิตไม่รู้เรื่องไม่ใช่แบบนั้นนะลูกแต่คณิตมันให้มากกว่าการคิดคำนวณมันให้ มันให้มันให้ มันให้ มันให้มันให้อะไรลูกมันให้ระเบียบวินัยค่ะ นะคะมันให้ระเบียบวินัยนั่นเอง มันถึงจะทำให้เข้าใจได้ง่าย นะ ดูสองเศษสามส่วนสี่ทำให้เป็นจำนวนคละเดี๋ยวครูขอปิดตรงนี้หน่อยนะ สองเศษสามส่วนสี่ ทำให้เป็นจำนวนคละทำได้ยังไง ดูตรงนี้ เอาสี่ ไปคูณสอง สี่คูณสองในวงเล็บเรียบร้อยใช่ไหม ตัวล่างคูณตัวหน้านะแล้วก็บวกตัวบนสี่คูณสอง บวกสาม ส่วนด้วยสี่ส่วนด้วยเท่าเดิมเห็นไหมส่วนด้วยเท่าเดิม สี่คูณสองได้แปด ใช่ไหมสี่คูณสองได้แปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดได้เป็นเศษสิบเอ็ดส่วนสี่นะคะหรือทำให้ง่ายๆเหมือนอันนี้ดู สี่ สองเศษสามส่วนสี่ สี่คูณสองกูทำสัญลักษณ์แบบนี้เลย กูสูตรไปให้ดูละ สี่คูณสอง สี่คูณสองก่อน แล้วก็บวกสาม สี่สองแปดเอาแปดไปบวกสาม แปดสามสิบเอ็ดได้เป็นเศษสิบเอ็ดส่วน สี่เท่าเดิมเห็นไหมคำตอบเท่ากันแต่นี้ สองบรรทัดถูกไหมแต่นี้เป็นไงบรรทัดเดียวจบเลยนะคะ อ่ะมาดูกันต่อ โอเค มาดูกันต่อนะคะ จงหาค่าและ จงหาค่าละ จงหาค่าของ สองเศษหนึ่งส่วนห้า อย่าลืมนะก่อนที่เราจะคูณเราต้องทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อน บวกกับหนึ่งเศษสองส่วนเจ็ดนะอ่ะมาดูวิธีทำเวลาเราไปทำงานนะคะส่วนใหญ่ถ้าเราใช้วิธีการโดยใช้ระเบียบวินัยของเราเนี่ยมาทำมันจะทำให้เข้าใจง่ายการขีดเส้นเอยการทำเท่ากับตั้งให้มันเท่ากันสำคัญนะคะมันทำให้เราเข้าใจง่ายแล้วก็มันไม่มั่วด้วยแล้วเราจะเข้าใจลำดับการดำเนินการทางคณิตศาสตร์แล้วมันจะไม่ผิดนั่นเองมาดูว่าเราจะคิดยังไงเราจะคูณจำนวนคละเราต้องเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินโดยใช้วิธีแบบนี้หรือใช้แบบนี้ดีวิธีที่หนึ่งหรือวิธีที่สองวิธีไหนวิธีไหนคะครูขอวิธีที่สองเลยนะมันจะได้รวดเร็วนะมาดูครูทำห้าเอาไปคูณสองบวกหนึ่ง ห้าสอง สิบ สิบบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ดเขียนเลยค่ะสิบเอ็ดส่วนด้วยอะไรเท่าเดิมส่วนด้วยห้าสำคัญอย่าสลับหน้าหลังนะเอาหลังมาทำก่อนแล้วเอาหน้าไปไว้ข้างหลังแบบนี้ไม่ได้นะคะมันเขียนมาตำแหน่งไหนก็ต้องเป็นตำแหน่งนั้นที่เขียนไปต่อไปคูณเจ็ด หนึ่ง เจ็ดบวกสองเป็นเก้านะคะเจ็ด เก้าส่วนเจ็ดเหมือนเดิมทีนี้การคูณเศษส่วนครูบอกแล้วมีอะไรตัดทอนได้ไหมห้าไปตัดกับเก้าได้ไหมเอาแม่อะไรตัดห้าหรือตัดสิบเอ็ดได้ไหมเจ็ด สิบเอ็ด เจ็ด เก้าไม่ได้นะก็เลยเป็นบนคูณบนล่างคูณล่างนะคะอันนี้คือตัดทอนไม่ได้เนาะตัดทอนไม่ได้อ่ะมาดูต่อดูต่อนะสิบเอ็ด เก้า เก้าสิบเก้า ห้า เจ็ดเห็นไหมครูทำทุกรอบครูจะขีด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 นักเรียนอย่าลืมแล้วกันห้า เจ็ด สามสิบห้าแบบนี้จบแล้วยังแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าเศษเกินถูกไหมเศษเกินจะต้องทำให้เป็นจำนวนคละก่อนถึงจะตอบได้จำนวนคละนะคะเศษเกินจะต้องทำให้เป็นจำนวนคละก่อนนี่นวลนะจะต้องทำให้เป็นจำนวนคละก่อนถึงจะตอบได้ทำอย่างไรไปคิดด้านนอกเลยค่ะหรือจะคิดข้างๆก็ได้ครูไม่ว่านะอ่ะครูจะตั้งกรอบอันนี้ไปคิดตรงในกระดาษทดเลยก็ได้ครูตั้งกรอบขึ้นมาเศษเก้าสิบเก้าส่วนสามสิบห้าไปตั้งหารนั่นเองอะไรไว้ในอะไรไว้นอกเก้าสิบเก้าไว้ในสามสิบห้าไว้นอกสามสิบห้า หนึ่ง สามสิบห้าเลยสามสิบห้า สอง เจ็ดสิบ สามสิบห้า สามเกินไหมหนึ่งร้อย ห้านั่นเองเกินแล้วสามสิบห้าได้แค่สองแล้วก็เจ็ดสิบ ลบกันเหลือเท่าไหร่ เก้าลบศูนย์เหลือเก้า เจ็ดอ่าเก้าลบเจ็ดเหลือสองจบไหม ยี่สิบเก้า สามสิบห้าอะไรได้ยี่สิบเก้าน้อยไปแล้วมันน้อยกว่าสามสิบห้าไปต่อไม่ได้ เวลาเราจะตอบคำตอบมาต้องเอาสองมาก่อนสองคือจำนวนเต็ม สองเศษยี่สิบเก้า ส่วน สามสิบห้านั่นเองนะเวลาเราตอบเราก็จะตอบเท่ากับ สองเศษยี่สิบเก้า ส่วน สามสิบห้า พอเราเจอแบบนี้ มีอะไรตัดทอนได้ไหมยี่สิบเก้า สามสิบห้าไม่มีนะคะเพราะยี่สิบเก้าเป็นจำนวนเฉพาะมันตัดทอนไม่ได้แล้วก็ตอบแค่นี้เลย ต้อง เนาะ อ่ะมาดูตัวอย่างต่อไปลูก ได้หลายๆตัวอย่างนะคะอ่ะเรามาดูข้อนี้กันต่อนะคะแปดคูณสิบสามเศษสามส่วนสี่หนูก็เขียนแปดคูณสิบสาม เศษสามส่วนสี่เลยแล้วก็เท่ากับนะคะแปดมาเหมือนเดิมข้างหน้ามาก่อนนะคะ สิบสามเศษสามส่วนสี่หนูก็เอาสี่คูณสิบสามค่ะ สี่คูณสิบสามได้เท่าไหร่ สิบสาม หนึ่ง สิบสาม สิบสาม สี่เท่าไหร่เลยลูก ห้าเท่าไหร่นะ สิบสาม สี่ ห้าสิบสองนะคะห้าสิบสองบวกกับสามเป็น อันนี้ห้าสิบสอง ห้าสิบสองมาบวกกับสามเป็น ห้าสิบห้านะคะก็เป็นเศษห้าสิบห้าส่วนด้วยอะไร ส่วนด้วยสี่นั่นเอง มาเจอเลขแบบนี้อะไรตัดกันได้ อะไรตัดกันได้คะ สี่กับแปดเอาแม่อะไรคะ แม่สี่ สี่หนึ่ง สี่ สี่สอง แปดนะเวลาตัดทอนอย่าตัดเอาเลขอะไรมามั่วๆการตัดทอนจะต้องเอาตัวเลขที่หารมันลงตัวมาตัดเท่านั้นนะเหลือสองคูณกับห้าสิบห้า คำตอบตัวนี้ก็คือ ห้าสิบห้า สองครั้ง หนึ่งร้อยสิบนั่นเองนะคะ แค่นี้ก็จบละตอบตอบมาสักหน่อยก็ได้ข้อเมื่อกี้ไม่ได้ตอบตอบนะตอบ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 หนึ่งร้อยสิบให้สวยๆเนาะ อ่ะเดี๋ยวไปข้อต่อไปเลยอันนี้ เข้าใจเนาะไม่เข้าใจหนูก็กรอกลับมาอีกรอบ อ่ะมาดูข้อนี้ค่ะ เหมือนเดิมเศษเก้าส่วนสิบมาก่อนเลย อย่าจดโจทย์ผิดนะ ยี่สิบเจ็ดคูณสองเป็นห้าสิบสี่ นะเดี๋ยวครูเขียนให้ยี่สิบเจ็ดคูณสองเป็นห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่ถูกไหมห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่ไปบวกยี่สิบเป็น หกสิบสี่นั่นเองเศษหกสิบสี่ส่วนอะไรยี่สิบเจ็ด นะคะ ที่จริงมันมีตัดทอนได้แหละแต่ว่า ไม่ต้องตัดหรือจะตัดก็ได้ ตัดมันก็จะยิ่งง่ายครูจะตัดให้ดูนะ สิบกับหกสิบสี่เนี่ยมันเป็นเลขคู่เราใช้แม่สองได้ สอง ห้าสิบ สองหารสิบเหลือห้า สองหารหกเหลือสามถูกไหมสองหารสี่เหลือสองหรือง่ายๆสองคูณอะไรได้สิบ สองคูณห้า สองคูณอะไรได้หก สองคูณสาม สองคูณอะไรได้สี่ สองคูณสองนั่นเองก็เป็นสามสิบสองนะคะ อันนี้ก็เป็นแม่อะไรจับคู่อันนี้ครูจะใช้ปากกาอีกสีหนึ่งแล้วกันให้นักเรียนได้เห็นว่ามันสามารถทำได้หลากหลาย หลากหลายนะจับคู่กันได้จับคู่กันได้ต้องเป็นจับคู่นะลูก หรือว่าตัวเดียวแล้วหารทั้งหมดอ่าเดี๋ยวแล้วแต่โจทย์แล้วแต่โจทย์อ่ะมาดูนี้แม่สามครูใช้แม่สามเพราะอะไรสามคูณอะไรได้เก้า สาม สาม เก้า สามอะไรได้ยี่สิบเจ็ด สาม เก้า ยี่สิบเจ็ดเห็นปะ มันตัดกันได้ ทีนี้มันเหลืออะไรบ้างเหลือสามสิบสองคูณเอ้ยเหลือสามคูณสามสิบสอง ส่วนด้วย ห้า คูณเก้านั่นเอง มาดูต่อ สาม สอง หก สาม สาม เก้า เก้าสิบหก ครูคูณจากหลังมาหน้านะ เก้า ห้า สี่สิบห้า เป็นเศษเกินทำให้เป็นจำนวนคละครูไปคิดข้างนอกอีกแล้ว เอาอะไรไว้ในอะไรไว้นอกลูก เก้าสิบหกไว้ใน แล้วก็สี่สิบห้าไว้ด้านนอก สี่สิบห้า หนึ่ง สี่สิบห้า สี่สิบห้า สอง เก้าสิบเลยค่ะ ลบกันเหลือหกนั่นเอง ตึด ตึด สอง เศษหก ส่วนสี่สิบห้า ครูก็มาเท่ากับต่อ อ่ะ เท่ากับข้างๆก็ได้ เพราะว่าที่ข้างล่างของครูเต็มแล้ว ได้เป็นสอง เศษ หก ส่วนสี่สิบห้า เธอว่าเนี่ยสุดแล้วยัง ถ้าเธอตอบเออก็บอกว่าสุดแล้วค่ะ ไปต่อไม่ได้ แต่มีเลขที่ไปต่อได้ค่ะ รู้ไหมเลขอะไร เอาอะไรมาหารมันได้ทั้งหกและสี่ห้า อะไรคะ แม่สามนั่นเอง หารด้วยสามนะลูก ครูเขียนเล็กๆให้ดูอ่ะ สามอะไรได้หก สาม สอง หก และ สามอะไรไม่เกินสี่ สาม หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง สาม นะ แต่เราต้องการถึงสี่ ดังนั้นเหลือเศษอะไร เหลือเศษหนึ่ง ครูเติมหนึ่งไว้ข้างหน้า ห้า เป็นสิบห้า อันนี้ครูหารแบบหารง่ายๆ หารให้มันรวดเร็วนะคะ หารจากหน้าไปหลัง สามอะไรได้สิบห้า ก็มีหนึ่งมาไง เมื่อกี้มันเป็นเศษมาจากสี่ไง สาม ห้า สิบห้า ดังนั้นสามคูณสิบห้าได้สี่สิบห้าค่ะ คำตอบที่สุดท้ายของมันแล้วก็คือสองเศษสอง ส่วนสิบห้า นี่คือคำตอบที่ถูกต้อง แล้วก็ ถึงจุดต่ำสุดของมันแล้วที่จะทำได้นะคะ ต้องทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำด้วย โอเค นักเรียนจะรู้ว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำไหม มันต้องเกิดจากความชำนาญ ดังนั้นต้องทำโจทย์เยอะๆนะ มันจะเกิดความชำนาญ สรุปการคูณจำนวนคละสรุปนะคะ สรุปก็คือการคูณใดๆที่เราทำกันมา คูณจำนวนคละ คูณจำนวนเต็ม คูณเศษส่วน คูณจำนวนนับใดๆพวกเนี้ย ต้องทำจำนวนคละก่อนที่เกิดการคูณจำนวนคละน่าจะต้องทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกิน แล้วจึงสามารถคูณกัน เช่นเดียวกับการคูณเศษส่วนทั่วไปที่เราเคยสอนมา เนาะ จะต้องทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อน โอเค งานค่ะ แบบฝึกหัดในหนังสือเรียน ครูไม่ได้สอนในแบบฝึกหัดเลยนะ มีแต่ในหนังสือเรียนหน้า สามสิบสอง จำนวนเก้าข้อเก้าคะแนนนะคะ แล้ววันนี้ครูก็มีแค่นี้ค่ะ อย่าลืมทำงานส่งด้วยนะ รักษาสุขภาพด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ